สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีในยามค่ำคืนครับ มาแบบไม่ได้นัดหมาย
อืม
เนื่องจากว่าในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ก็คือพูดง่ายๆเราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อไว้นำเสนอในวันนี้และพรุ่งนี้ ปรากฏว่ามันมีวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันวุ่นวายมันรุงรังมาก
นั่นน่ะดิ
ประมาณ 800 กว่าเรื่องนะฮะ เราเลยคัดมาเหลือ 4 คือไหนๆก็ไหนๆครับ ตามหงส์ลงสนามในวันนี้นะฮะ เราจะนำเรื่องวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 2 กรกฎาคมนะเป็นปรากฏการณ์เลยเพราะว่ามันมีการ
ครับ
in out ของลิเวอร์พูลเนี่ยเยอะมาก นอกจาก in out แล้วท่านผู้ชม มันยังมีเรื่องที่ลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธด้วยนะฮะ ก็คือไม่ขายหลุยส์ ดิอาซ
อืม
ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ขายหลุยส์ ดิอาซจากสกายสปอร์ตเยอรมนี เพราะว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยเป็นประเด็นกับบาร์เซโลนา
ครับ
และเป็นประเด็นกับบาเยิร์นมิวนิก
ใช่
เพราะว่าบาเยิร์นเพิ่งขาย
ลีรอย ซาเน่ปล่อย
นะฮะไอ้เสน่ห์ไปอยู่กาลาตาซาราย ส่วนบาร์เซโลนาเองก่อนหน้านี้อยากจะดึงไปเพื่อไปเสริมแนวรุก ปรากฏว่าแม็กซ์เอเบิลพูดกับสกายสปอร์ต DE นะฮะว่ายังไงก็ตามเนี่ยจบแล้วเพราะลิเวอร์พูลไม่คุยด้วย
คุณลองแล้ว แต่เขาไม่เอา
ลองแล้วเขาไม่เอาเท่ากับว่านักเตะคนนี้ไม่ได้มีไม่ขายและน่าจะไม่ขายในทุกราคาด้วยนะ
ใช่ อยู่ในสถานะที่แตะต้องไม่ได้
ใช่นะครับ untouchable เหมือนจานเราเนี่ยนะฮะห้ามแตะต้องแตะแล้วขึ้นง่าย
เหรอ โอ
นะฮะ
้
อัดไปด่าไป
ย โดนแล้วว้ายเลย
<laughs> ตลุดไปหมดนะครับ เพราะนั้นแล้วประเด็นแรกก็คือหลุยส์ ดิอาซอยู่กับลิเวอร์พูลนะฮะณเวลานี้นะครับก็เป็นการบอกกับทั้งบาเยิร์นและบาร์เซโลนาแล้วว่าไม่ขาย
ครับ
นะฮะเราคงได้เห็นหลุยส์ ดิอาซเนี่ยระเริงไฟอยู่กับลิเวอร์พูลต่อสำหรับปีกอินคาแห่งวายูนะครับ
อืม
คนนี้นะอยู่ก่อนนะ
ครับ
แต่อีก 3-4 ประเด็นที่ตามมาวันนี้มันเกิดขึ้นและจบแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวแสนหนวดเขาไล่ให้ฟังครับกับโวฟกังบวกสมูเลอร์โวฟาดเนี่ย
ครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นเอาละครับวันนี้เนี่ยมันรุงรังมาก คือมันเริ่มจากดิอาซไม่ไป แต่หลังจากนั้นมันมีทั้งไปและไม่ไป
ครับ
ไปแล้วมา
อืม
มาไปไป
ก็เอาเป็นเรื่องของนักเตะก่อนแล้วกัน
โอเค
ก็คือวันนี้มีย้ายออกเพิ่มอีกนะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ
ครับครับ
ก็คือจาเรล ควอนซาไปแล้ว
ค่อยๆไปกัน นี่ครึ่งโหลนะ
6 คน
6 คน โอเคนะครับ เป็นยังไงสำหรับดีลนี้
ก็ราคาเนี่ย30 ล้านปอนด์นะ
อุ้ยถ้า30 ล้านปอนด์นี่มันเป็นนักฟุตบอลที่แพงแกเป็นนักฟุตบอลที่แพงที่สุดของเลเวอร์คูเซ่นนะครับในประวัติศาสตร์แล้ว
บวก5ด้วย
ก็คือเป็น add-on
ครับ
แล้วมันมีแบบสมาแคสซื้อกลับไหมเนี่ย
วันนี้ไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน้
โอ เพราะว่า option ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นของฮาวิเอเลียต
ครับ
ที่ว่าถ้า 40
อืม
40เนี่ยคือมี option ซื้อกลับ แต่ถ้า 50 ไปแล้วไปรับไม่กลับมาหรือเปล่า
อืม เออ
นะฮะ
เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะของเอลเลียต
โอเคแต่ควอนซ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ไปใส่เบอร์ 4 นะ
ใส่แทนทาทาเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหโจนาธานทาทายัง
ในทีมของเอริกเทนฮาก
ไปอยู่ในมือของกุนซือเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่อยู่ในมือของอาร์เน สล็อตแล้วก็คือควอนซ่านี่เป็น backup อะนะฮะของทีมนะฮะแล้วก็
อืม
เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก คราวนี้ไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นซึ่งมี เอริกเทนฮากเป็นกุนซือ
ครับ
เรียบร้อย
ก็เซ็น5 ปี
เราต้องตามดูครับว่าเขาจะเป็นยังไงเนื่องจากว่าตำแหน่งนี้นะครับคือถ้าโดยปกติเลเวอร์คูเซ่นในยุคของ ชาบิลองโซเนี่ยเล่น back three
ครับ
แต่เอริกเทนฮากเนี่ยถนัด line four
อืม ก็คือซัมเมอร์เนี่ยเลเวอร์เขาล้างไพ่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ซื้อ
ทีมแตกหรือเปล่า
อืมคือเขาเหมือนปั้นใหม่เลยพี่
โอเค
ซื้อนักเตะ ดาวรุ่งอายุน้อยเนี่ยมาเยอะก่อนหน้านี้ก็จะมีทิมเออร์มันของโบคุม
อืม
อันนี้ซื้อแล้วก็ส่งไปให้ทีมในออสเตรียยืม
อ่า
เป็นดาวรุ่งนะฮะแล้วก็มีอะไรอักเซลอะไรนี่แหละกองหลังฝรั่งเศสอ่ะ
อืม
มาอีกอายุน้อยๆทั้งนั้น
ก็เพราะว่าปีนี้จริงๆเลเวอร์เนี่ยสมองไหลนะฮะตั้งแต่ผู้จัดการทีม
ครับ
ก็คือชาเบียลองโซ
อืม
นะครับฟลอเรียนเวียสกับทาง เชเรมี่ฟริมปงเนี่ยมาลิเวอร์พูลทั้งคู่
อ่า
โยนาธานทาไปไบเยิร์นมิวนิก
ครับ เดี๋ยวจะไหลอีกไหมเนี่ย
นั่นสิมีโอกาสนะฮะ
ใช่ก็เพราะว่ากานิชชาก้าเนี่ย
มีข่าวมิลาน
ใช่ช่วงที่ผ่านมามีข่าวมิลานแต่เหมือน มันจะล่มไปนะเพราะว่าค่าเหนื่อย
อืม
<chuckles> มันแพง ไปหน่อยอะไรอย่างนี้มิลานก็ไปเล็งตัวอื่น
อืมอืม
เห็นว่าได้ลูก้าโมดริชอะไรพวกนี้
โหดาวรุ่งทั้งนั้นเลย
ลูก้าโมดริชแล้วก็พวกซามูเอลลิชชี่
อืม
อิตาลีนะดาวรุ่งอิตาลีโตริโน่นะแล้วก็มีอะไรอะจาดอนจาซารี
ครับ อืม
จากขับบูธอีก
โอเคนะครับก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูล เหลือเซนเตอร์จริงๆ3คนแล้วนะครับก็คือเหลือเฟอร์จิลฟันไดค์เหลือ
ครับ
อิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็โจโกเมสนะครับเพราะว่าควอนซ่าไปอย่างเป็นทางการก็คือดิวเนี่ยเราอาจจะทราบมานานแล้วแต่ว่าเขารอให้ควอนซ่าเนี่ยรับใช้ชาติให้เรียบร้อยนะฮะก็คือในศึก
อืม ครับ
U21 ซึ่งเป็นแชมป์มา
ใช่
โอเคนี่คือประเด็นที่ 1 ประเด็นต่อมา
ครับ อืม ประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือตำแหน่งของผู้ช่วยผู้จัดการทีม
มือขวาสามัคคีแบบพี่หนุ่ยอำพล
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เสียจอห์นนี่ไฮติงก้านะ
อืม
ไปอยู่กับอาแจกนะไป turn pro เลย
ก็พูดง่ายๆว่าไปใหญ่อ่ะ
ครับ
อันนี้เราก็เข้าใจได้ไปเป็นกุนซือใหญ่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม
อืม ครับ
มันเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธ มิได้
อา
นะครับล่ำไห้มิลงนะครับกรณีนี้นะฮะ มันเหมือนบีตอนนี้นะฮะปฏิเสธไม่ได้ล่ำไห้ก็ไม่ออกนะอาจารย์
อืม พูดไปแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับทีเนี้ย พอไฮดิงก้าไปไฮดิงก้าเนี่ยเอายารอสไปประตูด้วย
ใช่
ยืมไป
ครับ
แต่คนที่มาแทน
คนที่มาแทนเนี่ยเป็นจูนี่ ฟันบองฮอส
เฮียม้าเหมือนกัน
<chuckles>
นะฮะ
โอ้อันนี้ก็จริงๆเนี่ย turn pro ไปแล้วนะ <chuckles> กลับมาเป็นผู้ช่วย
คือฟานบองฮอสเนี่ยในความทรงจำของหลายท่านคงจะจดจำได้ยิงลูกสวยๆในฐานะแบ็กซ้ายในฟุตบอลโลกมา
ครับ
เคยยิงได้ในบอลโลกแล้วเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็ในฐานะกุนซือ
อืม
ฟานบองฮอสเนี่ย มาแทนเจอราร์ดนะ
ที่เรนเจอร์
ที่เรนเจอร์สนะครับแล้วก็เกือบเป็นแชมป์ยุโรปนะ
อา ครับ
แต่ว่าแพ้แฟรงก์เฟิร์ต
อืม
แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก
อา ครับแล้วก็เขาก็ คืองานล่าสุดอะ ไปคุมเบซิกตัสในตุรกี
ครับยอมลดระดับตัวเองนะ
นะ อา
มาเป็นผู้ช่วย
แล้วก็โดนปลดนะครับ
โอ้ย
<chuckles> โดนปลดโดนปลดเนี่ยแล้วก็ไปทำงานวิเคราะห์ให้กับยูฟ่า แล้วก็เนี่ยมารับงานกับลิเวอร์พูล
โอ้โหน่าสนใจครับคือโจนี่ฟานบองฮอสนี่เป็นนักบอลคนหนึ่งนะที่เป็นแบ็กจอมบุก
ครับ
แล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย
โอ้
ซื้อแบ็กจอมบุกมาสองฝั่งคือซื้อแบ็กเหมือนซื้อปีก
เปลี่ยนแบ็กสองฝั่งเลย
เป็นแบ็กสองฝั่งแล้วได้ผู้ช่วยโค้ชเป็นแบ็กมา
อา
อ้าวละทีนี้ก็ต้องคอยดูกันครับว่ามันจะไปยังไงต่อ
เออน่าสนใจ
อันนี้มันเหมือนทางตรงเหมือนกันนะ
โอ้ คือมันก็หายากเหมือนกันนะพี่คนที่ไปเป็นระดับกุนซือคุม2-3ทีมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่งอะ
เนาะ ใช่ๆซึ่งมันยากมากนะครับคืออดีตที่ผ่านมานึกแบบเร็วๆลิเวอร์พูลเนี่ยเชลาอูริเย่เคยเสียมือขวานะแล้ว
อืม
ไม่ดี
ครับ
ราฟาเคยเสียมือขวาปาโก้
อืม
เป๋ไปพักหนึ่ง
ปาโก อาเยตลาน
ใช่นะฮะแล้วก็เยอร์เกนคล็อปเนี่ยไม่ได้เสียเพราะว่าเพื่อนปลดเอง
ครับปลดเองกับมือ
ปลดบูวัชออกไปนะครับ
อืม
แล้วก็เหลือแค่คาเวียตเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ในตำนานของกุนซือลิเวอร์พูลที่คุมทีมอยู่แล้วมือขวาไม่อยู่
อืมมือขวาหาย
<laughs> มือขวาหายนะ
เออ
นี่เปลี่ยนคนแต่จริงๆแล้วอาร์เนอ สล็อตเองเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ ไฮติงก้าอยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ไฮติงก้านะครับคือตอนนี้แกมีเฮียเคอยู่ก็คือซิปเค
อืม อันนี้คือมาติดพกติดตัวตลอด
พกติดตัวนะครับจริงๆมันมีอีกคนนึงแต่ว่าไอ้นั่นน่ะ
อืม
work permit ไม่ผ่านแต่แรก
<chuckles> อดมา
อดมาสงสัยมันไม่จ่ายภาษีแน่เลยนะฮะส่วนที่นี่จ่ายครบจ่ายเต็มครับ
อืม ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ เลยต้องใช้ตอนนี้ถ้าบอกว่ามีเฮียเค โอ้ยนี่ มีทั้งเคมีทั้งม้าเลยเว้ย
โอ้โฮ
เบาที่ไหนลิเวอร์พูลอ่ะ
อย่าเติมคำนำหน้านะ
มีเฮียเคกับเฮียม้า
ครับ
มาคู่กับอาร์เนอร์ ชล็อต
อืม
โอเคตามดูกันนะฮะ
อา แล้วก็ประเด็นต่อมา
ครับ
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ของโค้ชผู้รักษาประตูนะ
นี่ก็น่าสนใจครับอันนี้น่าสนใจเลย
อืม
ฉายก่อนเดี๋ยวฉายซ้ำ
ครับ ก็คือไปดึงทางด้านของคาบี้ บาเลโรมา อันนี้คนเนี้ยเป็นอดีตโค้ชผู้รักษาประตูของในยุคตั้งแต่ลาฟาเบนิเตสเลยนะพี่ ตั้งแต่คุมลิเวอร์พูลตามไปยังพวกอินเตอร์ เชลซีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเขาเป็นสายลาฟา
ใช่
เป็นทีมงานลาฟาเบนิเตส
ครับ แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยอยู่กับเวสต์แฮมนะ หลายปีก็ผ่านทั้งมาริโอเปกินี่ เดวิดมอยอย่างเงี้ย
โอเคโอเคอ๋อหากินในอังกฤษ
โอ้ แกมพอตเตอร์ด้วยอะไรพวกเนี้ย ก็มันไปดึงมาจากเวสต์แฮมอีกแล้วไฮติงก้าก็มาจากที่ไหนเวสต์แฮมปะตอนเป็นผู้ช่วยนะ
ใช่แต่ตอนเป็นนักบอลเนี่ยเป็นนักบอลเอเวอร์ตัน
ครับอืม
นะฮะ ก็น่าจะเป็นทำงานร่วมเนื่องจากว่าเป็นคลาดิโอ พอล ทัฟเฟเรล
ครับ
ที่อำลาทีมนะฮะทัฟเฟเรลนี่เป็นผู้รักษาประตูแชมป์โลกนะฮะ
ใช่ อืม
ของบราซิลเมื่อปี 1994
ใช่ แล้วก็อีกคนนึงก็คือฟาเบียนออสที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกับสล็อตนั่นแหละในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ก็ออกไปด้วย คือ
อ๋อออสก็ออกเหรอ
ใช่ คือโค้ชผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลมันมี2คนเนี่ย
ครับ
ก็คือทัฟฟาเรลเนี่ยแหละที่อยู่ก่อนหน้านี้นะ
อ๋อ
แล้วก็ออสที่เข้ามาเออเนี่ยแหละ ออกทั้งคู่เลย
โอ้โหนะฮะ
อืม
คือข้อหนึ่งท่านผู้ชมก็คือทัฟฟาเรลเนี่ยว่ากันว่านะครับคือเป็นโค้ชที่เงียบขรึม
ครับ
ไม่ขอมีข่าวอะไรเลยแล้วก็ดูแลทางด้านของอลิสันเบเกอร์เนี่ยยิ่งกว่าความเป็นบราซิลด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้หลายคนมีแนวคิดเดียวกันว่าณเวลานี้
อืม
ตัวของอลิสันเบเกอร์เพิ่งออกเหมือนกับเขาเรียกซีรีส์ชีวิตออกมา
ครับ
นะฮะมีออกมาซึ่งออกมาก่อนซาร่าออกมาก่อนฟานได
อืม
หลายคนก็เลยมองว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่
อืม
เตรียมไว้ในอนาคตว่าจะไม่อยู่
ใกล้แล้ว
มันคิดได้เพราะวันนี้เหมือนกันจอร์จี้
อืม
มามาดาชวิลี่มาที่สโมสร
ใช่
ไปกันใหญ่เลยครับวันนี้มันก็เลยอีลุงตุงนางเลยจำเป็นที่จะต้องมาแบบในยามมืดแบบนี้ให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่ามามาดาชวิลี่เนี่ยซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อา ครับ
แล้วก็ปล่อยให้กับบาเลนเซียเนี่ยยืมตัวแล้วเซฟเป็นพลวันเลยนี่ก็ไม่ธรรมดานะเป็นมือชั้นดีคนหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ มาท้าชิงมือหนึ่ง
ถูกไม่ได้มาเป็นตัวสำรองนะแต่คือง่ายๆมือหนึ่งยังเป็นอลิสันเบเกอร์เนี่ยแต่ถูกท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเบเกอร์เนี่ยเป็นท็อประดับโลกแต่เมื่อมันมีตัวนี้มาก็น่าสนใจครับในอนาคตของลิเวอร์พูล
ครับ อืม ครับ
ยิ่งทัฟเฟรลออกทำให้หลายคนคิดเยอะเลย
อืมก็ว่าเบเกอร์ตอนนี้ก็32แล้วนะ อายุ
ใช่ใช่
แล้วก็เหลือสัญญา2ปี
ครับ
ถ้าอยู่ครบก็34
อืม <laughs> เอาล่ะทีนี้นี่คือประเด็นหมดไหม
หมดแล้ว
นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ
โอ้แล้ว
ในวันเดียวนะ
มันก็มีทีมอื่นไง อย่างมีเชลซีเนี่ยได้ชูอาเปโดไง
โอเค
จากไบรตัน
โอ้โหซื้อไบรตันยับเลยนะ
โอ้
โอ้นะค่อนข้างเยอะนะวันนี้สำหรับตลาดนะครับที
ใช่
่ วุ่นวายและก็รุงรัง
ครับก็
นะฮะ
55 ล้านปอนด์นะบวก5ด้วยนะ โอ้
option ดูไบเหรออ๋อ add-on
ครับ
add-on นะครับ
ก็สัญญา7 ปีฮะตามสูตร
<laughs> โอ้ปีนี้5แล้วนะเชลซีซื้อ5คนนะครับแล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดตัวของ เซบาสเตียนบอร์นาวปราการหลังจากวอฟบวก
อื้อฮือ
ซึ่งชื่อเล่นตอนที่เราแอบแซวตอนภาคบุนเดสลีกาคือเซบาสเตียนบ่อน้ำ
<chuckles> บอลนาว
<laughs> บอร์นาวมา5 ล้าน5 ล้าน 1
5 ล้าน 1โอ้โหบอลนาวมานี่นึกถึง <chuckles> วูเบอร์เลยเมื่อก่อนนะ
เออ นะ
รัวเหมือนกันไหม
<laughs> ก็ ลองดูนะบอร์นาวนี่ก็เป็นสายบวกอ่ะเป็นกองหลังสายปะทะอาจจะมีการเข้าที่โฉงชางหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นฟุตบอลอังกฤษแบบ
ครับ
ลูกกลางอากาศเนี่ยว่า
อืม สูสีได้อยู่
ก็ว่ากัน สูสีนะฮะเป็นการเสริมทัพแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกครับว่าประเด็นมันเยอะจริงๆก็เลยนำมาฝากสรุปอีกครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูล
ครับ
1ไม่ขายหลุยส์ ดิอาซ
อา
2นะครับก็คือ ขายจาเรล ควอนซาไปให้เลเวอร์คูเซ่น
ครับ
3โจวานนี่ ฟานบองฮอส
มาเป็นผู้ช่วยของอาร์เนอร์ชล็อต
โอเค4
สี่ก็การออกไปของคาริโอทัฟฟาเรลแล้วก็ฟาเบียนออส
พี่ออส
ได้คาบี้บาเลโลมาแทน
โอเคนะครับ เยอะจริงๆก็เลยต้องมาวันนี้ตามหงส์ลงสนามแบบสดร้อนสวัสดี
อืม สวัสดีครับ
วบกังวบกัง กังมาก แชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับการฉลองชัยอันใหญ่ยิ่ง บีแหลมสิงห์บุกเมืองผู้ดีบันทึกทุกช่วงเวลาสุดยอดตลอดซีซั่น กับ Pocket Ball ฉบับใหม่ Story สีแดงเล่ม 4 Champions 20X จากอิสตันบูลสู่เมอร์ซีไซด์ 20 ปีผ่านมากับ 2 แชมป์สุดมหัศจรรย์ของหงแดงลิเวอร์พูลบันทึกไว้ในคราวเดียว สั่งจองได้วันนี้ที่ Line @BEELAMSING ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม อย่าลืมด้วยสโลแกนของเรา ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า จองเลยนะครับ แชมเปี้ยน